สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวการติดตั้งจอ Android นะคะ กับรถ Yaris Ativ ปี สองพันสิบแปด ค่ะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นจอ Android แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะคะ ขนาดจอจะเป็นขนาดจอ เก้า นิ้วนะคะ ความคมชัดของภาพจะอยู่ที่ สอง เค นะคะ มีแอปที่ลงไว้ให้ก็จะเป็น เอฟ ดับเบิลยู ไอ พี ที วี ค่ะ ช่อง ฟรีทีวี สามห้าเจ็ดเก้า ค่ะ การทำงานให้แชร์เป็น hotspot มือถือนะคะ ให้กับจอค่ะ ตัวนี้กดทดลองใช้งานฟรีค่ะ แล้วก็เลือกช่องที่เราต้องการรับชมได้เลยนะคะ
นี้ลูกอายุสองขวบสี่เดือน ลูกยังพูดไม่เป็นคำเลย
ปุ่มพวงมาลัยใช้งานได้เหมือนเดิมค่ะ เพิ่มเสียงลดเสียงได้ค่ะ
ซึ่งตั้งแต่คลอดลูกออกมาได้ขวบกว่าสามีเริ่มมีพฤติกรรมเปลี่ยนไปจนมาจับได้ช่วงเดือน
Google Map ค่ะ ตอนนี้ลูกค้าลงทะเบียน Gmail เข้าใช้งาน แล้วก็ต้องอัปเดตด้วยนะคะ ถึงจะใช้งานได้ค่ะ YouTube ตัวนี้จะเป็น YouTube แดงทั่วไปค่ะ ที่เราใช้งาน เข้าหน้าแอปเข้ากดตรงนี้ได้เลยนะคะ YouTube Band ค่ะ จะเป็น YouTube แบบไม่มีโฆษณาคั่นนะคะ ที่ทางร้านลงไว้ให้ สามารถพักหน้าจอได้ค่ะ พอเข้าเกียร์ถอยนะคะ ภาพก็จะตัดเป็นกล้องถอยให้อัตโนมัติค่ะ ตัวนี้จะเป็นระบบกล้องถอยเดิมของรถนะคะ สามารถใช้งานได้ค่ะ สำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์สอบถามได้ที่ ไลน์ แอดค่ะ แอดไซน์ คาแคมโคเรีย หรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ หก ห้า หก หก สี่ ค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ